สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามา test รถหนักกันครับสำหรับรถรีโวคันนี้ครับมา test น้ำหนักที่อู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะฮะ ก็ต้องบอกว่าสุดๆเลยครับนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ สี่ตันครับพี่น้องเอ้ย แบกไปแล้วสี่ตันนะครับ โอ้โห แบกน้ำหนักสี่ตันครับเพื่อนๆครับโอ้โห ของเขาย่อนะฮะย่อได้ใจเลยครับนี่ฮะจะให้ดูครับ รถเขาย่อได้ใจเลย แล้วก็แบกได้ด้วยครับ โอเคนะฮะนี่ครับ สี่ตันล้อไม่ติดซุ้มนะครับเพราะว่าคันนี้เขาเว้าซุ้มแล้วนะครับล้อไม่ติดซุ้มเห็นไหมครับ ก็พูดง่ายๆว่าแบกได้นะครับสำหรับสี่ตันคันนี้ใช้แหนบ สิบล้อนะครับ ให้ดูครับแหนบมีแค่ ห้าแผ่น ใช้แหนบสิบล้อครับ โอ้โห เตี้ยกันแบบสุดๆกันไปเลยครับดูดิฮะ สุดยอด ทรงสวยครับคันนี้ฮะคานเกียร์ข้างหน้าก็เอาออกแล้วนะครับคานรับเกียร์เอาออกไปแล้ว เพราะว่าจะได้ ใต้ท้องจะได้ไม่ต่ำครับ คันนี้เป็นรถคอกเตี้ยนะครับนะฮะ ปรับแต่งมาเยอะพอสมควรต้องบอกว่ารถเขาสุดๆเลยครับนี่ฮะจะให้ดูครับ เป็นยังไงล่ะแบกสี่ตันได้สบายๆทรงเตี้ยแป๊กขนาดนี้ครับ หล่อจริงๆ อือหือ แน่นอนครับ จะจะเอาสี่ตันหรือว่าห้าตัน หรือหรือจะเอาแค่สี่ตันครึ่ง อ่าได้ได้ อ่าลองดูนะฮะ เราจะลองเทสห้าตันกันดูนะครับ อือหือหล่อสุดๆนี่ครับเพื่อนๆครับ ทรงเตี้ยนะครับนะคันนี้ต้องบอกว่าทรงเตี้ยเลย ทรงเตี้ยแป๊กครับทรงเตี้ยแป๊ก เดี๋ยวเราจะลองเทสกันห้าตันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบสายรถบรรทุกนะครับ